ศาล เจ้าพ่อพระวอ ของจังหวัดตราดนะคะทุกคน เหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าโล เราก็จะถึงที่ นัดหมาย เพราะเราต้องเอารถจอดไว้ด้านล่าง แล้วคนบนเขาเขาก็จะลงมารับพวกเรานะคะทุกคน เพื่อนๆไปอยู่ทางใดกัน เราตามเขาไม่ทันทุกคนเดี๋ยวอ้อยไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินค่ะ สงสัย เขาจะบนด้วยไก่เนาะ เห็นมีไก่เยอะแยะมากมายเลย เอาขึ้นห้องไหนกันนะเนี่ย เขาไปบูชา เอาธูปเอาเทียนที่ไหนอะ ข้างล่างเหรอ ว่า ทีมลุงป้าเขาอยู่ข้างล่าง แต่เรา ใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะทุกคน มีที่ เข้าห้องน้ำ มีที่กินนะคะ ทีมงานเราอยู่ด้านนู้นค่ะ สัญญาณไม่ค่อยมีนะคะแถบนี้ อันนี้เขาเรียกเสาอะไรอะ เขาไปยืนดูอะไรกันนะ จุดประทัดเหรอ จุดประทัดบอกว่า มาถึงแล้วนะเหรอที่จุดประทัด เรามาดูกันทุกคน
Да, загружаются петарды.
มาลุ้นกันต่อ
Слушай, мы вовремя приехали.
โอ้โห มันหนึ่งหมื่นนัดนะนี่ นี่ไงที่กล่องเขาเขียนไว้
เงินนัดแล้วล่ะเสือ
หมื่นนัดเนี่ย
โอ้
ทำไม
ไม่ใช่กล่องกลางไม่หรอก
Я хотел стабилизатор взять и микрофончик. Да что-то мне лениво было.
ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ดึงประทัดขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นแบบนี้นะ
ใครใจอ่อน ระวังนะจ๊ะทุกคน เขาไปถ่ายด้านหน้าเราถ่ายเอาเบื้องหลังของทุกคนนะคะ YouTube นะจ๊ะ
โอ้มันสูงมากเลยนะตรงนี้ขึ้นไปอ่ะหมื่นนัดความสูงก็เป็น ประมาณ สามร้อยเมตรนะ อืม
อยู่ในเขตที่ปลอดภัยก่อน
เออ
ตรงนั้นไม่ปลอดภัยเขาเนี่ย
ยังไงเขามี
ตัวลายนี้
เรกลาอยู่ว่าห้ามเข้าไปด้านใน มีเส้นกั้น
โอเคไหมครับ
คนกลัวอย่างเราต้องมาถอยมาไกลๆครับผม
ทุกคนสู้ๆ เฮ้ยเฮ้ยวินาที เฮ้ย
เออเจ้าพ่อเอ้ยทีมงานของลุงเพื่อนของลุงต่างเข้าเข้าวอแล้วจ้า โอ้ โอ้โหโหโหสาธุ สาธุสาธุสาธุ อืม อืม
ดูนะพิมพ์ตัวเลขมาคนละหนึ่งตัวใครจะทายถูกนะเลขของนัด หมื่นนัดนี่นะครับมีเลขอะไรนะทายมาคนละหนึ่งเลขนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อไม่รู้ เราก็อยู่เบื้องหลังจริงๆ เพราะเรา เสียวไส้
มาแล้ว
ขอหาตัวเลขกันทุกคน ขอหาตัวเลขกัน เลขอะไรอ่ะ เราซื้อไปแล้วแปดแปดเก้าเก้า โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ